รัฐบาลสหราชอาณาจักรเตรียมรับรองวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในบัญชีการใช้งานกรณีฉุกเฉินขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ภายในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งจะเพิ่มวัคซีนของซิโนแวคและซิโนฟาร์มจากจีน รวมถึงวัคซีนโควาซินของอินเดียเข้ารายการวัคซีนที่ได้รับอนุมัติสำหรับนักเดินทางขาเข้าของประเทศ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไป ซึ่งหมายความว่านักเดินทางที่ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เหล่านี้ครบ สอง โดส จะถูกพิจารณาว่าได้รับวัคซีนครบโดสแล้วในสหราชอาณาจักร ปัจจุบันประชากรอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปในสหราชอาณาจักรได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า โดสแรกมากกว่าร้อยละ แปดสิบเจ็ด ได้รับวัคซีนครบโดสมากกว่าร้อยละ เจ็ดสิบเก้า และได้รับวัคซีนโดสกระตุ้นหรือโดสที่สามมากกว่าร้อยละ สิบเจ็ด แล้ว